ผู้ชนะสิบทิศตอนที่102ตามนางตอนที่2เจ้าหนุ่มได้ยินออกนามแต่ละแม่เมืองตองอูก็อึ้งไปชั่วขณะ จะเลงกระโบเห็นอาการเจ้าเกลอเป็นดั่งนั้น ประจักษ์เอาว่าทีตัวจะเป็นต่อ จึงกล่าวสำทับสืบไปว่า ข้าพเจ้าอยากรู้ว่าการโน้นจะเด็ดน้องท่าน ประกอบไว้ซึ่งกุศลบุญราศีใดปัจจุบันชาตินี้จึงได้มาพบผ่านพระพี่นาง มาดว่าข้าพเจ้าจะเป็นคนรักท่านยิ่งกว่าคนทั้งปวง ชอบที่จะคิดเห็นและเจรจาทุกสิ่งเข้ากับท่านตะบี้ตะบันไปก็ดี แต่นางนั้นกำเนิดมาในขัตติยะตระกูล ยศศักดิ์อัครฐานก็โออา รูปทรงหรือก็สิริโสภาคเป็นสุดงาม ส่วนท่านสิเป็นสามัญชน จะว่าโดยรูปลักษณ์เป็นที่จำเริญตาก็จริงแล้ว แต่หากธิดากษัตริย์จะอับจนหรือซึ่งคู่ผู้มีรูปลักษณะจำเริญ จะเทียบโดยลักษณะเล่า ถ้าท่านเป็นเพชรก็ดังเพชรหมกอยู่ในดิน จะเปรียบด้วยทับทิม อันเห็นเด่นปรากฏอยู่ตามพิชัยมงกุฎใต้เศวตฉัตรก็หาไม่ แต่ไฉนแต่ละแม่เมืองตองอู จึงมิเลือกทับทิมเหล่านั้น สู้มาปัดเป่าผงคลีชำระดวงแก้วจมที่โคลน การข้อนี้ก็เป็นเครื่องให้ตระหนักความจงรักภักดีในจิตแต่ละแม่ยิ่งนัก จะเด็ดเอ่ย อันใดที่สมเด็จพระพี่นางเจ้าอยู่หัวเรามีสิ่งนั้น อันนั้นนางก็มอบให้ท่านจนหมดสิ้นแล้ว ท่านสิเป็นบุรุษชาติอาชาใน ใหญ่ท่านไม่คิดสนองคุณความดี ข้าพเจ้านี้ถึงหากเป็นคนไม่เคยรัก ก็พอจะรู้ในเรื่องรักอยู่บ้าง วิสัยรักแท้ ชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งย่อมเป็นของอีกฝ่ายหนึ่ง หาใช่ของตัวเองดั่งเมื่อไม่รักนั้นดอก แต่ละแม่จันทราคงรักท่านยิ่งกว่าชีวิตนาง ก็เมื่อจะเด็ดท่านรักนางแล้ว ไฉนไม่ถนอมตัวแห่งท่านอันเป็นสุดรักของแต่ละแม่ไว้ ข้าพเจ้าบูชาท่านยิ่งนัก ไม่อาจสงสัยว่า ท่านรักราชกุมารีตองอูโดยอารมณ์ลวง แต่อาการที่ท่านแสดงแล้วไม่รู้จะพูดอย่างไร นอกไปกว่าที่คิดจะสงสัยอยู่นี่แล้ว จะเด็ดฟังเพื่อนเกลอกล่าวฉะนั้นก็ฉุกโกรธขึ้นในใจแล้วว่า แม้นคนที่จะพูดนี้ ไม่ใช่เจเลงกโบผู้ได้สาบานร่วมกันไว้แล้ว ข้าพเจ้าจะลากลิ้นอันหมิ่นด้วยข้อนี้ออกมาเสียให้จงได้ บุตรขยีมิได้ครั่นคร้ามต่อการโกรธของแม่ทัพ กลับยันคำเอาว่า อาการท่านเป็นดังนี้ ข้าพเจ้าเป็นคนพูดความตรงเมื่อพูดความตรงจะให้พูดว่าอย่างใดเล่า อาการท่านไม่ได้แสดงว่ารักนางแม้แต่เท่าปีกริ้น ชายอื่นได้ยินข่าววิวารออยู่อย่างท่านนี้ ก็จะนั่งนับวันที่จะเดินทางกลับไปตองอู ส่วนท่านสิ พระเจ้าตะเบงชเวตี้ให้สารมาว่า กลับถึงตองอูเมื่อใด ก็จะได้ทำการอุปพิเศษให้เมื่อนั้น แต่แทนที่ท่านจะรีบคืนตองอูไปสู่ตะละแม่จันทรา ท่านกลับเตลิดจะไปหงสาวดี อย่างนี้จะไม่ให้คิดหรือ ว่าท่านจงรักตะละแม่จันทราโดยผิวเผิน แต่จงรักตะละแม่กุสุมาโดยน้ำใจ จึงบ่ายหน้าไปสู่เมืองนั้น จะเด็ดฟังดังนั้นก็ว่า พี่ท่านคิดหรือว่า ผู้ตีวงห้อมล้อมมาชนี้ ข้าพเจ้าจะจำนนแก่ถ้อยคำ ถ้าข้าพเจ้าเป็นพญานาคราชตะละแม่จันทราก็เหมือนแก้วมณีอันฝังอยู่บนขมองถนอมสิ่งใดไม่เท่าเทียม แล้วฉะนั้นสืบไปภายหน้า จะเลงกระโบท่านรักจะคบด้วยข้าพเจ้า อย่าได้กล่าวปรามาสถึงข้อนี้เป็นอันขาด ข้าพเจ้าได้ว่าแล้วว่าการไปปะหน้านางทรยศให้เต็มหน้า ลางทีจะช่วยให้คลายขุ่นมัวในอารมณ์ ซึ่งข้าพเจ้าว่าเพียรทำใจให้ผ่องแผ้ว เพื่อจะได้กลับไปรับใช้พระเจ้าตองอูให้เป็นปกตินั้น ย่อมหมายถึงการที่ข้าพเจ้า จะไปล้างใจให้ปราศจากมลทินและความฉุกโกรธเมื่อเข้าวิวาด้วยแต่ละแม่ หาไม่เช่นนั้นแล้ว ถึงวันอันอยู่ด้วยแต่ละแม่เมืองตองอู ได้คิดความข้อนี้ขึ้นมาครั้งใด ก็จะพลอยให้แต่ละแม่ผู้ไม่รู้เรื่องราวรำคาญ เพราะเหตุข้าพเจ้างุ่นง่านผิดธรรมดาคน จะเลงกระโบ ท่านเคยเห็นหรือว่าจะเด็ดหมายใจสิ่งใดแล้วทำสิ่งนั้นไม่ตลอด ข้าพเจ้าพูดกับท่านเท่านี้แล้ว จงไปตรองดู และอย่าได้ทัดทานข้าพเจ้าในเรื่องนี้อีก จะเลงกระโบเกรงใจจะเด็ดก็ยั้งเสียไม่กล่าวสืบไป ชวนสนทนาด้วยเรื่องอันราชการบ้านเมืองเป็นครู่ แล้วเจเลงกโบจึงบอกลามาแจ้งเนื้อความแก่บิดาและศิษย์ร่วมสาบานตน ตาขยีนิ่งตรองอยู่ครู่หนึ่งแล้วว่า เราเห็นทางจะรั้งเจเด็ดไว้ไม่ได้แล้ว มีประการเดียวแต่ว่า คอยหน่วงตัวให้เจเด็ดมัวหมกมุ่นอยู่ด้วยการจัดเมืองแปร แล้วการหน่วงดังนี้ไม่ใช่แต่ยืดเวลาที่เจเด็ดจะจากไปสู่เคราะห์นานวันเท่านั้น ผีว่าเวลานานออกไปนี้ จะช่วยให้ความแค้นในน้ำใจหนุ่มบรรเทาลงไปได้บ้าง แล้วตาขยีก็แกล้งให้สีอ่องไปบอกแก่เจ้าแม่ทัพว่า บัดนี้ตัวตะครั่นตะครอมาแต่วาน ลุวันนี้เห็นทีอาการจะทนไม่อยู่แล้วจึงต้องล้มนอน ฉะนั้นงานที่จะเด็ดมอบไว้จำใจต้องเวนคืนชั่วเวลาหนึ่งก่อน เจ้าหนุ่มฟังสีอ่องบอกอาการตะขยีกระนั้น มีสีหน้าแสดงว่าเกิดเป็นทุกข์อยู่เพียงชั่วครู่หนึ่ง ครั้นแล้วก็กลับหัวเราะขึ้นได้ แลว่ากับสีอ่องว่า พี่ท่านอย่าวิตกถึงอาการท่านครูเลย วันนี้ข้าพเจ้ายังไม่ไปเยี่ยมดอก ต่อรุ่งพรุ่งนี้จึงจะส่งยาไปให้ พอท่านครูตะขยีได้รับยาของข้าพเจ้าแล้ว อาการโรควันนี้ก็คงจะหายไป สีอ่องก็นำความที่จะเด็ดกล่าวมาบอกให้ครูของตัวฟัง ตะขยีรวมทั้งเจเลงกโบและเนงบาก็สนเท่ในคำของเจ้าหนุ่มยิ่งนัก เจเลงกโบนั้นว่าบุเรงนองเป็นคนเคารพในครูบาอาจารย์ยิ่งนัก ฉะไหนวันนี้บิดาป่วย บอกข่าวให้รู้แล้วกลับแสดงกิริยาดังว่ายินดี และตะขยีครูเฒ่าก็ยับยั้งใจโดยปกติ เข้าห้องอยู่ตามลำพัง ทำกิริยาเหมือนหนึ่งอาการไข้ขึ้นดังคำที่บอกไปยังเจเด็ด ต่อรุ่งสว่างแล้วนายทหารตองอูแนวนอกซึ่งไปอยู่คุมประตูเมืองเข้ามาหา ส่งหนังสือปิดผนึกให้ ตะขยีถามว่าหนังสือมาแต่ผู้ใด นายทหารแนวนอกผู้นั้นตอบว่ามาแต่ท่านบุเรงนองแม่ทัพ ตะขยีฉงนจึงถามซ้ำว่า หนังสือบุเรงนองใหญ่ทหารประจำที่พักแม่ทัพจึงไม่เป็นคนเดิน กลับใช้ท่านอยู่แนวนอกรักษาประตูเมืองดังนี้ นายทหารผู้ถือหนังสือก็ว่าข้อนี้เป็นเหตุใดไม่แจ้ง แต่บุเรงนองสั่งให้ทหารเปิดประตูนั่งม้าออกไปนอกเมืองตั้งแต่เวลายามสี่เลย และฝากหนังสือนี้ไว้สั่งว่ารอจนแสงอรุณสว่างจ้าแล้ว ให้ข้าพเจ้าเอาหนังสือที่รับฝากมาให้ตาขยี และท่านแม่ทัพกำชับข้าพเจ้าไว้ว่า อย่าส่งก่อนเวลากำหนดเป็นอันขาด ตาขยีฟังกระนั้นคะเนความในหนังสือนั้นได้ ในใจครูเฒ่านั้นหวาดนักจนไม่อยากจะเปิดผนึกหนังสือขึ้นอ่าน สั่งให้คนไปเรียกนายกองทั้งสามมาโดยเร็ว นายทหารผู้ถือหนังสือจึงว่า บุเรงนองคล้อยหลังไปสักครู่ไม่ทันเคี้ยวหมากแหลก พอเนงบาและสีอ่องเข้ามาคำนับแล้วว่า ครูท่านตามข้าพเจ้ามาแต่ในเพลางายเช่นนี้ มีธุระสำคัญใดเกิดขึ้นหรือ ตาขยีขับนายทหารรักษาประตูเมืองออกไปคอยอยู่ข้างนอกซะก่อน เหลืออยู่แต่ลำพังศิษย์รักแล้วครูเฒ่าจึงว่า บัดนี้บุเรงนองกยอดินนรธาแม่ทัพเรา ลอบไปเมืองหงสาวดีแล้ว เนงบากับสีอ่องก็ตกใจถามว่า ครูท่านรู้มาแน่ถนัดแล้วหรือ ตาขยีก็ยื่นหนังสือเจเด็ดให้เนงบาแล้วว่า เรายังไม่ทันได้เปิดผนึกแต่เดาความข้างในทราบสิ้นแล้ว เจ้าจงฉีกออกอ่านสู่กันฟังเถิด เนงบาอ่านหนังสือนั้นความว่า ข้าพเจ้าจะเด็ดกราบมากับเท้าท่านครูตาขยี และคำนับมายังพี่ร่วมตายทั้งสามคน ด้วยความในอกเผาผลาญข้าพเจ้าประการใด เจเลงกโบพี่ใหญ่ก็ทราบสิ้นแล้ว ฉะนั้นการที่ข้าพเจ้าลาครูและพี่ท่านทั้งหลายไปหงสาวดีณบัดนี้ อย่าได้ตำหนิเลย ข้าพเจ้านี้ไว้ใจตัวว่า ศิลปะเชิงวิชาการอันได้ไว้จากพระมหาเถรวัดกุโสดอหนึ่ง เพลงดาบได้จากท่านครูตาขยีผู้มีฝีมือไม่มีทหารดาบคนใดเสมอเหมือนหนึ่ง และเชิงน้ำใจอันแกว่นกล้าที่ได้รับฝึกไว้จากพี่ทั้งสามอีกหนึ่ง รวมกันสามอย่างสามประการนี้ ถึงหงสาวดีแล้วก็คงเอาตัวรอด ขอท่านผู้มีพระคุณอยู่เบื้องหลังณเมืองแปรนี้ อย่าวิตกถึงข้าพเจ้าเลย ช่วยกันทำนุบำรุงแปรอันเป็นเมืองขึ้นของพระเจ้าตะเบงชเวตี้เจ้านายเรา ให้เป็นผลดียิ่งขึ้นเถิด วันวานได้ข่าวครูท่านไข้ ข้าพเจ้าพิเคราะห์แล้วคะเนว่า เพราะปรารถนาดีครูท่านจึงคิดเอาราชกิจจานุกิจมามัดข้าพเจ้าไว้เป็นเครื่องหน่วง ด้วยข่าวการป่วยของครูท่านมาภายหลังที่เจเลงกโบสนทนาแก่ข้าพเจ้า เห็นถนัดว่าครูท่านใช้เจเลงกโบมาฟังความ ข้าพเจ้าผสมเอากรณีทั้งสิ้นมาแวดล้อม ก็นึกแน่ในใจว่า ครูท่านคงไม่ป่วยจริง จึงไม่ได้มาเยือน และข้าพเจ้าให้หลังมาแล้วชะนี้อาการท่านครูคงหายป่วยเป็นมั่นคง ความคาดหมายของข้าพเจ้าเป็นดังนี้ แต่เผื่อท่านครูล้มป่วยจริง ก็อย่าว่าจะเด็ดเป็นศิษย์ชั่ว ละให้อาจารย์กรำงานขณะไม่ปกติเลย อันการในเมืองแปรยังไม่เข้ารูปนั้นจริงแล้ว แต่หากการจัดเข้ารูปไม่ใช่ของยาก พระเจ้านรบดีเจ้ากรุงแปรเป็นกษัตริย์ชังการสงคราม จะทำศึกด้วยผู้ใดก็ทำโดยหวังจะรักษาพระเกียรติกษัตริย์ดอก อีกข้อหนึ่ง ทั้งพระเจ้าแปรและรานองมหาอุปราช ก็มีใจเห็นแก่ประชาชนเป็นสำคัญ มาดว่าใครได้ให้ความสุขแก่อาณาประชาราษฎร์โดยเที่ยงแล้ว เจ้าอยู่หัวแปรก็คงไม่คิดการก่อศึกแข่งเมืองให้ร้อนแก่ไพร่พล เมื่อการเป็นดังนี้ประกอบกับทหารตองอูยกมาน้อย ที่เรามีชัยก็เพราะดินฟ้าบันดาล ฉะนั้นครูท่านจงกล่อมพระทัยพระเจ้านรบดีไว้ให้จงดี พระเจ้าแปรมีพระอัธยาศัยสมเป็นกษัตริย์ ฉะนั้นเมื่อครูท่านเห็นว่า ทหารแปรทั้งหลายคลายจิตกระด้างกระเดื่องแล้ว จงคืนอำนาจผู้รักษานครแปรให้พระเจ้าแปรเสียตามเดิม เพียงขอให้ถวายปฏิญาณ จะเป็นเมืองออกแก่ตองอูสืบไป พระเจ้าแปรเห็นฝ่ายเราทำการองอาจ ไม่ลงเอาให้เดือดร้อนชะนี้ ความคร้ามขาม ก็จะเกาะอยู่ในพระทัยแน่น และฝ่ายเราไม่ทำการให้น้อยพระทัยแล้ว พระเจ้านรบดีก็จะเกรงเราไปตลอดกาล เมืองแปรและเมืองตองอูจะทำศึกต่อกันก็เพียงครั้งเดียวครั้งนี้แล้ว ครูท่านจงยึดคำของข้าพเจ้าให้มั่น แสดงให้พระเจ้าแปรรู้ว่าฝ่ายเราเคารพไม่คลาย จึงจะผูกพระองค์ไว้ได้แน่นหนาตลอดไป ข้อนี้เป็นความสำคัญนัก แม้นบุญข้าพเจ้าไม่สิ้นเพียงแค่นี้ ท่านครูและพี่ทั้งสามคงจักได้พบหน้ากันอีก เดงบาอ่านจบแล้วชวนสีอ่องจะเร่งไปตาม แต่ขยีก็ห้ามไว้แล้วว่า จะเด็ดเร่งไปก่อนหลายนาฬิกา ตามไปจะเสียแรงเปล่า ทั้งบัดนี้ เจเลงกโบก็ตามกระชั้นชิดไปแล้ว แต่เจเลงกโบจะเอาตัวเจเด็ดกลับนั้นคงไม่ได้ เห็นทีจะกลับตามเจเด็ดไปซะมากกว่า เจ้าทั้งสองจงอยู่ด้วยกัน จัดการภายในแปรให้เรียบร้อยตามคำเจเด็จจะสมควรกว่า นายกองทั้งสองก็ยั้งไว้ตามคำตะคยี และครูเฒ่าถอนใจใหญ่แล้วว่า เจเด็จหัวเราะอาการป่วยของเราคืนวาน ไม่เฉลียวว่าจะรู้ทันในความคิดเรา สติปัญญาเราตามความคิดเจเด็จหาทันไม่แล้ว คนผู้นี้อายุไม่ทันครบปีบวชซ้ำ แต่สั่งการทั้งข้างสนามยุทธและภายในเมือง ถูกต้องราวกับรู้ราชการมาสัก10 รัชกาล ฝ่ายเจเลงกโบนั้น เมื่อกลับจากสนทนาด้วยเจเด็จ เห็นกิริยาเจ้าหนุ่มท่วมด้วยความแค้น ก็แน่ใจอยู่ว่าเกลอตัวคงไปหงสาวดีเป็นแน่แท้ นอกจากเวลาจะช้าหรือเร็ว บุตรเจ้ากระเหรี่ยงไม่ได้นอนใจ ตกกลางคืนก็ส่งทหารของตัวไปเลียบเล็มอยู่ยังที่พักของแม่ทัพ คอยดูเห็นคนออกจากที่พักนั้นเป็นที่ประหลาดแล้ว ให้เร่งเอาความมาบอกโดยด่วน และคืนวันนั้นพอเจ้าหนุ่มขี่ม้าออกมานอกค่าย ทหารเจเลงกโบก็เอาความมาบอกแก่ผู้เป็นนายว่า กิจที่ท่านใช้บัดนี้เห็นคนลอบออกจากที่พักแล้ว แต่มิใช่ใครอื่น เป็นตัวท่านบุเรงนองแม่ทัพเอง เจเลงกโบมิได้นอนใจ ผูกม้าแล้วขับไปดักที่ประตูเมือง ครั้นถึงที่นั้นทหารยามแจ้งว่า แม่ทัพออกไปนอกเมืองแล้วก่อนหน้าตนสักครู่ ถามถึงเครื่องนุ่งห่มได้ความว่า แต่งกายด้วยเครื่องครบ ห่มเกราะอ่อน และถือทวนประจำ เจเลงกโบหารอช้าไม่ เร่งทหารเปิดประตูเมือง แล้วตีม้าโจรมุ่งตรงไปข้างใต้ ตามทางไปหงสาวดี